สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ใหม่ narasinee คลังแสง ที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรม วันนี้นะคะ ใหม่ก็จะพาทุกคนไปพบกับรถ วี ไอ พี นะคะ ที่เป็นน่าเป็นเจ้าของมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าเป็นรถอะไรกัน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเจ้า Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle TDI เครื่องดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวใหม่นะคะจะพาทุกคนไปดูรอบๆคันของ Caravelle คันนี้กันนะคะ ว่าหรูหราและสวยแค่ไหนนะคะ สำหรับรถตู้ Caravelle คันนี้นะคะะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆใหม่จะพาดูรอบคันนะคะ นี่อยู่ที่ด้านข้างของ Caravelle คันนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะไล่ดูนะคะว่าสีดำนะคะ น่าใช้น่าเป็นเจ้าของออกมานะคะ ไม่มีร่องรอยริ้วรอยนะคะ แต่อย่างใดเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องของ Caravelle คันนี้นะคะ ให้ดูนะคะ จุดทุกอย่างนะคะ ไม่มีการถูกรื้อนะคะ ก็คือยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โอเคค่ะ ดูห้องเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในต่อเลยนะคะ และแล้วก็ถึงที่เรารอคอยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันด้านในนะคะ ว่าความ luxury ความ วี ไอ พี สะดวกสบายเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเปิดไปดูกันด้านในนะคะ ซึ่งนะคะ ประตูตรงนี้นะคะ เป็นประตูอัตโนมัติ เราก็แค่ดึงนะคะ และก็จะเปิดทันทีเลย เห็นไหมคะ นี่ห้องโดยสารนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในกันให้รู้ถึงความสะดวกสบายนะคะเอาละค่ะ เรามาอยู่ด้านในของอ่า Caravelle รุ่นนี้กันแล้วนะคะ และใหม่จะพาทุกคนนะคะ มาดูความ วี ไอ พี หรือสบายสุดๆของรถตู้คันนี้กันนะคะ ก็คือเนี่ยเราอย่างใหม่นั่งอยู่เนี่ยคือปรับสรีระได้เลยนะคะ เราจะเอนนะคะ เราจะเอนเอนมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะแบบนั่งเบาะหลังตรงก็ได้นะคะ คือปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะนะด้านหน้าสองตัวนี้นะคะ หรือนะคะเรานั่งห้อยขาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเมื่อยไม่สะดวกสบายเราก็ปรับนะคะให้นะคะ เราเหยียดขาได้นะคะ คือเนี่ยเราก็ปรับเห็นไหมคะ ปรับตัวนี้นะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่ขายาวนะคะ เดี๋ยวแพนใครที่ขายาวนะคะ ก็อยากจะพาดขายาวไปแล้วก็มีเบาะนะคะ ตรงนี้รองรับนะคะ กับสำหรับคนที่ อยากจะสบายๆอย่างนี้นะคะ เหมือนนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านเลยนะคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวใหม่พาไปดูออปชั่นอื่นอีกค่ะ อ่านี่เลยนะคะสำหรับทีวีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะนั่งสบายชิวๆอยากดูทีวีดู เอ็ม วี อะไรก็ตามแต่นะคะ เราก็ กดเจ้าทีวีนี้ขึ้นมาเลยนะคะ จอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของทีวีนะคะ และยังไม่พอนะคะ เราก็ยังจะมีตัวนะคะอ่ะเก็บของนะคะนี่คะเป็นชักลิ้นชักเก็บของได้นะคะ ก็เปิดปิดเก็บของได้ นี่คือส่วนของทีวี ต่อไปนะคะ เรามาดูอ่าอันต่อไปเลยนะคะ ที่น่าเป็นเจ้าของนะ สำหรับเราดูทีวีเสียงดังนะคะ เราอยากจะแบบต้องการความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารนะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนนะคะ ไม่ให้รบกวนคนขับด้านหน้านะคะ เราก็จะมีตัว partition นะคะ กั้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกระจกอันนี้ใหม่ปิดกั้นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะกดลงให้ดูนะคะว่ามันสามารถกดเปิดก็ได้หรือกดปิดก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มความเป็นส่วนตัว อ่ามากันถึงด้านคนขับบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะกว้างขวางนั่งสบายเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเดียวกันโทนเดียวกันนะคะ ซึ่งเบาะหนังนะคะ ถึงเป็นรถมือสองแต่สภาพการใช้งานนะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเข้ามาดูใกล้ๆตรงที่คอนโซลนะคะ คอนโซลนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ สภาพเหมือนใหม่กริบเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์เนาะแล้วก็หน้าจอนะคะ ฟังก์ชันวิทยุบลูทูธนะคะ ใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ และมาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือขาดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่ม control ใช้ได้ตามปกติเลย ที่สำคัญนะคะ ดูเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ที่เลขไมล์นะคะอ่าเลขไมล์ของเรานะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่แค่ แปดหมื่น กว่าๆกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ น่าเป็นเจ้าของมากๆเลย เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมนะคะ ภายนอกและภายในของเจ้า Volkswagen Thaiyarnyon Caravelle ที ดี ไอ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ อยากเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ ราคานะคะจะบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ อยู่แค่ สองล้านสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสัมผัสเจ้า Caravelle คันนี้นะคะ ก็มาเยี่ยมชมหรือมาดูนะคะ ได้ที่ Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนี่เองนะคะ หรือนะคะจะโทรหาใหม่ก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า สำหรับวันนี้นะคะ ใหม่ก็ต้องขอบคุณและขอตัวไปก่อนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ฝากเพจนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย